ก็มีข่าวดีสิมาบอกทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เขาฟันนั่นเองฟัน่าฟูเอาสิมาคอก็เลยว่าสิมาจัดเตรียมห้องหฮอไหว้ทาเพื่นนั่นเองว้าวโอ้ยเนาะปัจสิวาสะควันเจ้ากักโตยื่เพื่อนหลายอาทิตย์แล้วสงสัยว่าเจ้าสิเลื่อน ปั่มปัมเปอๆแล้วเจ้าอันนั้นมันฟันกัยาถึงว่ามันสิเป็นความฟันต้องปฏิบัติตามที่เขาฟันเนาะเพราะว่าครูเขาสิมาคอนเองเขาเรื่องเรืกับเรากันเนาะก็คือว่าวันนี้เขาสิมาจัดเตรียมห้องนอนไว้เพราะว่าสิจางสร้างมาเห็ดห้องนอนนั่นเองอันนี้ก็สิเมนโตเฮือนของเขาเห็ุมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังโมเดลก็เลยว่าสิมาเห็ดห้องนอนอยู่ก่อน แต่ว่าเขาก็เฮ็ดไปแล้วห้องหนึ่งนั่นก็คือห้องเมลของเขานั่นเองแต่ว่าเพิ่นก็บริข่าวมานอนเพราะว่าเพิ่นว่าพ้อนหลายเพราะว่ายัางเมื่ท่านเดชใจไอ้อายสองล่มมัน่ะเอออัน,อนของป้าบอาก,กาศให้เพิ่นนั <p> ่นก็เลยเอาเอาในจักหน่อยแล้วก็มิ้นสีผอมเพิ่นว่าเพิ่นกนนนน <c oughs> นนน็ว่าบอเด้อบรเข่ามานอนเด้อเจเนซี่ไรตายเพราะว่ามอดนั่นเองแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก,ก็แล้วเรียบร้อย สองล่มยูเทอร์นัอ่ะโบ่ทนไซซ์ว่วกระโดหลักกล้ท่าซีประตูตีเพดานแล้วเรียบร้อยเบิดอืมเดี๋ยวเอากระซิบผ้าไปเบิง่งหอมฮอร์ข้างนอาเนาะเออ <c oughs> <c oughs> ขนาดฟัน,นเนี่ยังจริงจังขนาดนี้ขั้นว่าในชีวิตจริงสีจริงจังขนาดใดญ่ว่ะกระฟันดีเนาะฟันมาหัวสิมาคอเด้อเดี๋ยวซีดหอมฮอร์ถามฟันเด้อ เบิดในเฮือนนี่กับซีนี่อยู่สามห้องสามห้องนอนแต่ว่าเคื่อนควงกับยังไ่ทันแล้วถอกเสาสี่กิเลไว้อยู่เดียวสีไทยเบิร์ห้องกับพวกควงก็ได้ห้องแม่นี่กับซีแมนค่าแมตคูนซีนนแมต <c oughs> แล้วก็มีห้องอีกทั้งขันอยู่ซีแมนซีคูนสามแมตเลี้ยงสีทาเป็นห้องใหาเราของพ่ออันนี้กับซีแมนทั้งในตัวบ้าน นี่อันนี้ก็ซีเมนห้องหอถ่าหักของเฮาว้าห้องนี้กว่อมกมูเดะซีมีห้องน้ำติดน้ำเลยของเฮาเองอันนี้ก็ซีเมนห้องน้ำ ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสบายใเนียยในฝันแม่มันสั่งตลกสังฝันว่าคุณโอ๊คมาขอแต่งงานเรื่องฝันละคงฉันเนาะคุณโอ๊คลูบหลอกพ่อรวยคนนั้น เอาแดดต่จ่ทำตอนนี้เขราไก่ยิงอยู่ทีห้องพ่อแล้วเดี๋ยวสิเขียสิงที่อุยุปายาออกจากห้องพ่อแล้นเองห้องนี้ก็เป็นห้องที่กวางซื้อแล้วในบ้านนอกก็คือแปดแมคู่หาแมรนั่นเองนี่ห้านานองน้ำตีพอเดี๋ยวเราจะมาตรวจัดการพวกสิงปฏิกรอยู่นย่ออกไปก่อนเนาะ ของหออของม่ก็สะอาดงตาแต่ว่ามันจะเป็นความฝันก็ยาอยังก่อจัดการตอนนี้ แต่พอหอดปีสักวันสักเอฟเป็นยังสิงยังยังเยกับมาหาสารคามแต่ก่อนเอาเิ่นจีดีึ้นมาเรียนอยู่หอเนีแต่ว่าไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่าไม่ม,มีเวลาเพ่อนเองหลอกลายวัาไหนเอาน้ึ้คืนในฟันดีว่ะฟันดีเหม,มืนกันฟันว่าจะได้วันก็ฟุบฟันก็ฟนบ คุณนมาขี้ฝุ im <t uh> <t uh uh ้นร้ายๆพักหายใจก่อนวัดนึงมิดแล้วโอ้ยบนที่น้องยืนนี่ก็บซิเมนเคิ่นขู่วแต่ว่ายังป่ทันได้ก่อพี่แดถอกเส้าสีเกลไว้ฮึา โอ้ตื่นเต้นแห้งสีเหลืองหอคือกันเพื่นว่า,า,าฟันดีคือกันส่วนนี้เราเไปใส่นอนลายๆก็เลยมีแต่ฟันฟันว่าจะไะไรตรงขึ้นจังมาพี่ภูบาวสิมาภูบาคือกันอือน,นเลยเข้ากันได้เฮล่าสะฟันไปเถอะยังไงก็ไม่มีพายยางไปเบืองนน่นยนี ส่ำนี้ແລະห้องครัวกะได้บ่แล้วจักเทื่อนั่นเด้มะม่วงกะพอมะม่วงเฮ็ดเฮือนย้อนเอาเทื่อละห้อง2ห้องสำนีแหละเฮ็ดหลายๆกบ่มีเงินเด้บ่เจัหน่อยสิไปเมียนต่อบักลำ มักมักลมใหญ่ซ้อมบ,บังอยูเดเธอหาก็เธอม,มักซ้อมลมใหญ่แ <laughs> าทางตีนเนาะ <laughs> <laughs> ในระวังทีทาให้คีฟุนสงบลงน้องนางกับสิมารเรียนกับงวัวเปนวอันนี้กับสิเป็นงัวที่เขาจะเอาฟันมันฟันหางแต่ว่าพอเราเอามาปัวจนสีดีแล้ว ขันแถ้ันวาห้างเกือบขาดดยนะนะ่ะ <laughs> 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 งอีพอก็เลี้ยงไว้ซื้อหรอกเลี้ยงไว้์ข้าวหลักแล้วก็เขาฟันอย่างเงีลยเออเจ้าของหันบ่เคยได้เห็ดยังสีคล้ายก็เสียดายพอแล้วนะยัยซื้อหยอกมันพอสนนีก่อนนั่นแหละเนาะบ่ไวแล้วขี้ฝุ่นหลายๆฝุ่นปูนน่ะนะหายใจยากยาก น้องนางสูเป็นสูนะพวานสีแดหงห้องฮ้อคือกันฟันดีเดี๋ยวสีาพ้าออกไปเบิ่งขึ้นขั้วเนาะเดี๋ยวมือนาสิดีวิวหายเบิ่งหม่แต่ว่ามือนี้กับสีแดงพักไว้สำนีกรเรียบร้อยแล้วสําหรับการอนามหม่ห้องบางทีเข้ายืนอยู่ในกระชื่น,ห,นห,ห้องน้ำห้องฮ้อเข้านั่นแหละนี่ยเพราะว่ามันมีห้องน้ำติดเด้เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่กว่ามูใน้านอื พอแล้วจ็คเทื่อเฮือนก็ได้เห็นมานี่ะไรแจ็คปีดาดาหนับมึงชิปเอ็ดปีขั้นสันบริยูขั้นโบเหตุเป็นของธารน้อยธารน้อยไปนี่บริยูแน่นอนสงสัยสิเลยสินพระสนก่อนเอางี้น้องสำหรับคลิปนี้กะสีได้ปิดไปเพียงเท่านี้สุธานี้กะขอบใจทุกคนที่เข้ามาบังคับลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะส่วนนี้กะเป็นส่วนกักโตเ่ามีแนวเหตุ สิ่งที่ได้ก็คืออันมัยเพื่อนสานวันซองนี่ะจ้าไปละเด้อบ๊ายบาย